เลยใใจจพี่ก็มากับผมไม่เป็นแลปาดหน้าผมก่อนนะนี่เราไปตบน้องไม่เจ้าถนนเหรอหายใจก่อนหายใจหายใจอยู่กันลมหายใจกันอืมึงไปตบมันแล้วมันจะได้อะไรไหนไหนขอรู้ประโยชน์หน่อยเจ้าเลือดมันออกอ๋อเหรอให้มันรู้ผมเป็นใครเราเป็นใครเราเป็นใครดูดูสิเราเป็นใครดูหน้าเราตอนนี้ใช่เราหรือเปล่าเราเป็นพ่อของนี่ลูกน่ารักนะ เราเป็นสามีที่น่ารักของภรรยาที่เซ็กซี่พี่เข้าข้างมันอ่ะพี่รู้จักมันปะเนี่ยถามจริงเหอไม่รู้เลยก็มามากับมึงนี่แหละมากับมึงนี่แหละถ,ถ้ายถ่ถยอ่ะถ่ายถ่ยอะมันอาจจะพึมพามาอะไรของมันก็ได้เขาเขาเขามีกล้องนะเดี๋ยวนี้เขามีกล้องเขาถ่ายเรานะถ่ายไว้เลยตอนเลือดมันออกตอนกระดูกมันหัก เอาไว้โอ้โหมีเลือดยิ่งดีเลยดีเลยแล้วลูกเราไปกดดูเมียเราไปกดดูแชร์กันที่โรงเรียนอนุบาลลูกพ่อเป็นนันทพานโดนออกจากงานอาวละตกงานเผื่อกูว่ามีปัญหาครอบครัวเลิกกันเผื่อมึงลงไปนะมึงโดนมันยิงด้วยมึงว่ามันอาจจะมีปืนก็ได้ยิงมึงพิการมากไม่เอาตายนะเมียมีผัวใหม่ลูกต้องไปอยู่กับใครแล้วผัวใหม่จะพาลูกผมไปกีติมไหมอะนานสิกูว่า โลจิตละเมอทางเพศลูกมึงอีกลูกมามีปัญหาติดยานั่งทายมาเนาะแค่จะลงไปตบแค่นี้เองเปลี่ยนชีวิตเด็กคนนี้เลยนะลงเลยจังหวะนี้ต้องลงไปแล้วลงเลยกระทืบเลยก็แค่โดนถ่ายคลิปแค่นั้นเองโพสทั้งโลกโซเชียลดังคน70็ดสิบกว่าล้านคนรู้ว่าเราอันตรายแค่นั้นเองขึ้นศาลปีสองปีพี่ใจยเย็นดนิเฮ้ยไม่ลงไปสาวได้หรอี่เปิดประตูกให้ สังคมมันแย่พอแล้วพี่โออะไปยังพี่ไปไม่ดีเลยนะอันตรายถนนท้องถนนมันอันตรายโอ้เราต้องอย่าใจร้อนนะครับ